เบรก custom ที่ได้รับความนิยมมากๆ เพราะว่าคุณภาพเบรกของมันเนี่ยดีมากๆ ถ้าเทียบกับราคาที่คุณจ่ายแล้วเนี่ยสำคัญนะครับเพื่อนๆได้เบรกแท้จากแบรนด์ระดับโลก เป็นเบรก 6 pot ที่เบรกหน้าแล้วก็เบรกหลังจะเป็นเบรก 4 pot สวัสดีครับเพื่อนอยู่ดีม Racespec กับ racespecwheel เพื่อนแท้คนรักรถนะครับ วันนี้อยู่กับผมในช่วง อย่าหาว่าดรีมป้ายยานะครับ ช่วงนี้เพื่อนๆจะมาเมายากับผมภายใน 5 นาทีในการรีวิวสินค้าแต่ละตัวนะครับ ที่เราจำหน่ายกันแบบกระชับฉับไวเข้าใจง่ายเพื่อนๆจะได้มีข้อมูลไว้ตัดสินใจ โอเคเข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ สาระดีสำหรับคนที่รักในการแต่งรถนะครับ วันนี้เราจะมาป้ายยา เบรก custom Brembo Cayenne ครับ เรากำลังจะมาพูดถึงเบรก custom ที่ได้รับความนิยมมากๆ เพราะว่าคุณภาพเบรกของมันเนี่ยดีมากๆ ถ้าเทียบกับราคาที่คุณจ่ายแล้วเนี่ยสำคัญนะครับเพื่อนๆได้เบรกแท้จากแบรนด์ระดับโลก นั่นผมกำลังจะพูดถึงเบรก Brembo Cayenne นะครับ เป็นปั๊มติดรถจาก Porsche Cayenne มานะสำหรับรุ่น 17Z หรือ 18Z เนี่ยนะครับที่ผมถืออยู่ในมือเป็นเบรก 6 pot ที่เบรกหน้าแล้วก็เบรกหลังจะเป็นเบรก 4 pot นะครับ เบรกตัวนี้จะติดอยู่ใน Porsche นะครับ ปี 2000 ต้นๆ รถมีการเปลี่ยนผ่านของยุคของ generation ของรถนะครับ ปั๊มพวกนี้นะฮะ ก็จะทำการถอดแล้วก็ส่งเข้ามาในไทย เราทำการคัดปั๊มเบรกที่มีความสมบูรณ์มาทำความสะอาด แล้วก็ล้างลูกสูบใหม่ทำการ custom ปั๊มตัวนี้ได้รับความนิยมเนื่องจากนะครับ ราคาไม่สูงมากนัก แล้วก็หน้าตาสวยงามได้เบรกที่มี pot ขนาดใหญ่ถึง 6 pot มีความ smooth ในการเบรก เบรก 6 pot เนี่ยนะฮะสามารถจับจานตั้งแต่ 350 มิลถึงนะครับ380 มิล จริงๆอาจจะถึง 400 มิลก็ได้ แต่ว่าร้านเราเนี่ยจะทำการจับจานตั้งแต่ 355 มิลถึง 380 มิลสำหรับเบรก custom เพื่อที่จะให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดสำหรับในแบบข้างหลังผมนะครับเลือกใช้เป็น Brembo Cayenne หน้าหลังจานขนาด 380 มิลทั้งหน้าหลัง เราเลือกใช้เป็นจาน Brembo แท้นะครับ Brembo แท้เป็น Brembo standard เรามาทำการตัดคอกัดลาย จับด้วย hub อลูมิเนียม CNC เกรด6061 นะครับน็อตยึด hub เป็นน็อตสปริงหรือ H bobbin นะครับ นะแล้วก็นี่เลยนะครับในเซ็ตของเราจะมีสายเบรกจากอังกฤษให้ด้วยนะครับยี่ห้อ Hell นะครับเป็นสายเบรกคุณภาพสูงส่วนขานะครับของเราใช้เป็นขาอลูมิเนียม CNC นะครับเกรด 6061 เช่นกันเพราะฉะนั้นคุณจะได้เรื่องความเหนียวเบาแข็งแรงส่วนสนที่ราคาของเบรค Cayenne นะครับถ้าเป็นจานขนาด380 มิลสเปคเต็มแบบนี้ 65,000 บาทที่คู่หน้าหรือหน้าหลัง 125,000 บาทสำหรับรถที่ไม่มีเบรกมือไฟฟ้าถ้ารถรุ่นไหนที่มีเบรกมือไฟฟ้าราคาอยู่ที่ 145,000 บาทส่วนนะครับจานที่ไซส์เล็กลงไปกว่านั้นก็จะราคาลดหลั่นลงไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นรายละเอียดนะครับของเบรก custom เนี่ยนะฮะทุกจุดนะครับมีผลต่อราคาเพราะนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่าถ้าคุณมาที่นี่ราคาเนี่ยผมอยากให้เป็นเรื่องรองสำหรับระบบเบรกเพราะว่าเบรกพวกนี้นะฮะ รายละเอียดสำคัญมากๆนะครับ material งานประกอบที่ไม่ถึงก็จะทำให้เอฟเฟกต์การใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะเยอะที่สำคัญผ้าเบรกติดมาให้เนี่ยเราส่วนมากเราจะให้เป็น Brembo ตรงรุ่นไปเลย โอเคนะฮะคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในแบบพร้อมกันนะครับว่า Fortuner คันนี้นะครับมาติดตั้งเบรก Cayenne หน้าหลังจะมีความหล่อเหลาลงตัวสักแค่ไหนนะครับบอกเลยว่าเบรกเซ็ตนี้ราคาย่อมเยาแล้วก็คุณภาพของเบรกนะครับประสิทธิภาพการเบรกเกินราคาอีกทั้งนะครับอย่างสีเบรกนะครับสีปั๊มสีฮับเพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามต้องการหรือจะเป็นลายจานก็สามารถเลือกได้โอเคนะครับชอบคลิปนี้เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆสาระดีๆคลิปหน้าจะมาป้ายยาอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามไว้ทุกช่องทางนะครับอยากได้สินค้าดีๆแวะมาคุยกันที่ Racespec เหมือนเดิมคิดแต่งรถคิดถึง Racespec ขอบคุณครับ